13 เส้นพื้นฐานสำหรับเด็กปฐมวัยมีดังนี้ 1. จรวดขึ้น 2. น้ำไหล 3. ขึ้นเขา 4. ลงเขา 5. ไม้ลื่น 6. เครื่องบินขึ้น 7. หลังคาบ้าน 8. กบกระโดด 9. บ่อน้ำ 10. ยิงธนู 11. ยิงปืน 12. ล้อเกวียน 13. ล้อรถ